ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ พบกับผมผู้การวินัยนักคณิตศาสตร์สำเพ็งหรือผู้การวินัยเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และพี่น้องประชาชน ตราบใดที่ชาติยังมีปัญหาประชาชนยังประสบกับภัยพิบัติเราคงต้องร่วมกันแสดงความคิดเห็น มันมีเรื่องหนึ่งที่ผมอึดอัดใจนะฮะมันขบขันก็มันก็ไม่เชิงนะฮะแต่เป็นเรื่องที่เศร้าสลดผมไม่รู้ว่านานาชาติหรือ UN เนี่ยเขามองผู้นำไทยแบบไหนนะฮะ เป็นรัฐบาลที่ประหลาดที่สุดในโลก ผมไม่รู้ว่ารัฐบาลแบบนี้เนี่ยจะเข้าข่ายรัฐบาลโง่หรือรัฐบาลขี้เกียจหรือรัฐบาลขี้โกงผมไม่ทราบ สมัยที่พวกเราเป็นหนุ่มเนี่ยเราเรียนเสนาธิการเนี่ยนะฮะเขาจะพูดถึงบุคคลสามประเภทอาจารย์จะสอนหนังสือเราสมัยก่อนสมัยเราเรียนเสจะสอนบุคคลสามประเภทหนึ่ง คนเก่งและขยันเขาจะให้เป็นแม่ทัพ สองคนฉลาด แต่ขี้เกียจเขาจะให้เป็นฝ่ายเส สาม ขยันแต่โง่เนี่ยเขาไม่ให้ใช้งานเขาห้ามใช้งานเด็ดขาด นายทหารที่โง่ แต่ขยันเนี่ยเขาห้ามใช้งานเลย แล้วเราก็มักจะพูดยกตัวอย่างฮิตเลอร์นะฮะว่าสมัยฮิตเลอร์เนี่ย ไอ้พวกขยันแต่โง่เนี่ยนะฮิตเลอร์จะไปฆ่าทิ้งไม่ใช้งาน นะฮะเรื่องของเราเนี่ยมันเป็นเรื่องน่าอดสูหรือประหลาดใจสุดในโลกรัฐบาลไม่มีเงินงบประมาณประเทศ ไปกู้มาอุดหนุนงบประมาณประเทศปีหนึ่งหลายล้านบาทหลายแสนล้านบาท รัฐบาลไม่มีเงินเยียวยาประชาชนไปกู้มาเพื่อแจกประชาชน แต่ทำไมโครงการโคแวค วัคซีนแจกฟรีทั่วโลกเนี่ย UN เขาให้ฟรีเนี่ยแต่ทำไมรัฐบาลไทยไม่รับเพราะอะไรร่ำรวยเหรอสิงคโปร์มาเลรับเวียดนามรับอินโดนีเซียรับหลายประเทศรับโครงการโคแวค ผมเชื่อว่าหลายประเทศนะฮะเขารับหมดนะโครงการโคแวค แต่ประเทศไทยตลกมาก รัฐบาลยากจนไม่มีเงินจะเยียวยาประชาชนไปกู้มาแจกแต่ไม่รับโครงการโคแวควัคซีนแจกฟรีไม่เอาแต่ไปซื้อชิโนแวค วัคซีนราคาแพงแต่ห่วยแตกมาใช้ พี่น้องครับช่วยกันมองแบบคณิตศาสตร์สำเพ็งนี้ครับว่า เราอยู่ภายใต้ผู้นำโง่ หรือขี้โกง หรือทั้งโง่ทั้งขี้โกงครับวิเคราะห์นะครับของแจกฟรีไม่เอาแต่เวลาไม่มีเงินไปกู้มาแจกเอา วัคซีนดี ของถูกไม่ซื้อแต่วัคซีนห่วยแตกแพงกว่าซื้อ เราอยู่กับผู้นำแบบนี้เราทนอยู่ได้อย่างไรพี่น้องครับผมฝากนะครับฝากเป็นการบ้านแบบคณิตศาสตร์สำเพ็งครับว่าผู้นำของเรามันเข้าข่ายอะไรครับโง่ ขี้เกียจหรือขี้โกง หรือทั้งโง่ทั้งขี้โกงครับพี่น้องครับฝากครับสวัสดีครับ